อาชีพ Soul Linker เข้ามาใหม่ หลายคนก็อาจจะอยากรู้ว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วมันเล่นยังไง มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน แล้วระหว่างอาวุธมือเดียวกับอาวุธสองมือควรจะเล่นอะไรยังไงดี ในคลิปก่อนที่ผมเคยพูดไปตัวอาวุธ สอง มือก็ค่อนข้างยืนยันตามนั้น ว่ามันเน้นไปในทาง ดี พี เอส เน้นไปในทาง damage เป็นหลัก ใครที่เล่นคนเดียวอาจจะไม่ได้สนใจเอาลง เค วี เอ็ม สักเท่าไหร่ หรือว่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะเอาลง เค วี เอ็ม ได้แต่ประเด็นปัญหาคือมันไม่มีพวก skill ช่วยตัวเอง skill เอาตัวรอดใน เค วี เอ็ม มันมีน้อย อย่างเช่นพวก skill หายตัว skill blink skill วิ่งไวอะไรพวกเนี้ยพอมันไม่มีมันก็เลยเอาไปลง เค วี เอ็ม ยากมันช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ แม้ว่ามันจะมี damage ก็ตามที แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่สามารถทำ ซี ซี ไม่สามารถหลบคู่ต่อสู้ได้ประกอบกับระยะการโจมตีของตัวละคร มันไม่ใช่การโจมตีระยะไกล มันค่อนข้างจะเป็นระยะกลาง อาจจะมีบาง skill ที่เป็น สิบ เมตร ก็ถือว่าเป็น skill damage ระยะไกลอยู่แหละ แต่ถ้าเทียบความเร็วความแรง คุณเอาไปแล้วคุณไปโดนตัว snipe คริก็โดนสอยตายห่าหมดใน พี วี พี สำหรับสายอาวุธ สอง มือนะ
ใครที่เล่นเกม ROX อยากจะเติมเพชรเติมเกม อยากจะพัฒนาตัวละครง่ายๆ วันนี้เพียงแค่ add Line ไอ ดี at richman shop เติมเพชรใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น เติมง่ายเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน ที่สำคัญถูกกว่าเติมเองในเกม ไม่ว่าจะเกม ROX หรือ Ragnarok ตระกูลไหนๆ ทาง Richman Shop ก็มีให้บริการเติมทั้งนั้น จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com หรือจะ add Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at richman shop ไปให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop
แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ กับอีกอันนึงคืออาวุธมือเดียว skill ของอาวุธมือเดียวพอขึ้นมาเป็น High Class ยังคงเน้นไปทาง skill โจมตีอยู่ ยังไม่ค่อยมี skill ป่วนมากนัก skill ป่วนจะมี สอง skill Golem Soul กับ Shadow Soul Golem จะเป็นกายภาพ Shadow Soul จะเป็นเวท ส่วน skill โจมตีเท่าที่ดูมาแล้วกัน มันเอาไว้ใช้ bot ได้ แต่ว่า damage จริงๆอ่ะมันไม่ค่อยแรง ยิ่งถ้าเทียบกับ สอง มือ damage มันห่างกันค่อนข้างจะเยอะ พอมาถึงคลาสสามถ้าเป็นอาวุธ สอง มือมันจะมี skill passive ที่ชื่อว่า Talisman Research คุณจะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเล่นเป็นธาตุ Ghost หรือเป็นธาตุ Shadow เพราะพอคุณมี passive ตัวเนี้ยถ้าธาตุ Ghost คุณเยอะกว่า Shadow มันก็จะทำการโจมตีเป็นธาตุ Ghost ถ้าธาตุ Shadow คุณเยอะกว่าธาตุ Ghost มันก็จะทำการโจมตีเป็นธาตุ Shadow เท่ากับสายอาวุธ สอง มือเราสามารถเลือกได้จะเป็น Ghost ก็ได้จะเป็น Shadow ก็ได้ แล้วก็จะมีพวก skill อัญเชิญ Azure Dragon ทำการโจมตีเป็นสายฟ้าธาตุลม ยังไม่ทันเพิ่มเลเวลอะไรเลย ก็ทำการโจมตี สองพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ของ M Attack ไปยังเป้าหมาย แล้วก็ stun เป้าหมายด้วยเป็นเวลา สอง วิ White Tiger ก็ทำการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นรูปพัดออกไปในระยะ แปด เมตรข้างหน้าทำการโจมตี สาม ครั้ง damage หนึ่งพันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ M Attack คือ damage จัดจ้านจริงดูแค่นี้ค่อนข้างจะเน้นไปทางเรื่อง damage เป็นหลักแถมยังมีตัว Active Skill ทำ damage เป็นธาตุ Ghost หนึ่งพัน พันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ M Attack แล้วทุกๆ int สิบห้า หน่วยจะเพิ่มการโจมตีให้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แรงให้มันรู้ไป ส่วน Passive Skill ตัวนี้ ถ้าใครที่อยากจะเล่นให้มันแรงสุดๆ คุณอาจจะต้องลงค่า Base Stat ค่ารองเป็น Luck ทุกๆ สี่สิบแปด หน่วยของ Luck จะช่วยเพิ่ม damage ให้ ส่วนพอเป็นอาวุธมือเดียวขึ้นมาเป็นคลาสสาม skill ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นไปในทาง skill buff skill ซี ซี skill ป่วน อัญเชิญนู่นนั่นนี่มาช่วยทำ debuff อะไรประมาณนี้ มีผลทั้งใน พี วี พี มีผลทั้งใน พี วี อี อาจจะต้องลองเอาเข้าไปเล่นดูจริงๆว่ามันจะช่วยเหลือในด้าน พี วี พี ได้เยอะขนาดไหน เพราะว่าเท่าที่อ่าน skill ตัวนี้ถามว่าดูแล้วมันมีส่วนช่วยอะไรใน พี วี พี เยอะมากแค่ไหนไหม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าใครที่เล่นคนเดียวนะ ผมเชียร์ไปเล่นอาวุธสองมือดีกว่า แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเซิร์ฟใหม่มันมีไอเทมช่วยทำให้ตัวละครคุณไปถึงเลเวล หกสิบ ได้ไวขึ้น แล้วก็สามารถเปลี่ยน job เป็น high class ได้ไวขึ้น ตัว base level เนี่ยผมดูแล้วประมาณ สาม วันไม่เกินนี้ ยังไงถ้าคุณเล่นถูกวิธีคุณบอทถูกที่ถูกทางตัวละครคุณถึงเลเวล หกสิบ แน่ๆ กดใช้ไอตัวไอเทม base capsule ส่วนตัว job level อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยประมาณ สี่ถึงหก วันกว่าที่จะเปลี่ยนไปเป็น High Class วิธีการกดก็เช่นเดียวกัน ตัวละครเป็นคลาสสอง job level อยู่ที่เลเวล ยี่สิบเจ็ด แล้วกดใช้ตัว job capsule ยี่สิบสาม อัน ก็จะกลายเป็นว่า job level คลาสสองเต็ม ห้าสิบ แล้วสามารถเลื่อนเป็น High Class ได้ จะแลกไอเทม Final M Damage มา test ให้ดูปรากฏว่าแลกผิดไปแลกเป็น Final P Damage ซวยเลย test ไม่ได้ ขออภัยตอนแรกผมนึกว่าผมจะ test ให้ดูว่าอะไรที่มันเหมาะอะไรที่มันแรงกว่ากัน แต่ตอนนี้ test บ่ได้แล้ว ด้วยความซื่อบื้อของตัวเอง พลาดแบบไม่น่าพลาดจริงๆว่ะ พอดีผมยังไม่ได้ตีบอสขอทดสอบกับหุ่นฟางก่อน สองหมื่นเจ็ดพัน ฮิตหนึ่งถ้าใช้ตัว skill ออกไปรัวอยู่พอสมควร สาย skill มันสามารถทดสอบรู้ผลได้ภายในหนึ่งนาที จะไม่ได้เหมือนพวกสาย cri หรือว่าสายโจมตีธรรมดา ก็เดี๋ยวลองดูหนึ่งนาทีว่า ดี พี เอส มันได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ damage ก็จะมีตั้งแต่ช่วงแรกๆนะ สองหมื่น กว่าจนปา สามหมื่น สี่หมื่น ขึ้นอยู่กับพวก skill กับผลการแสดงของ passive หกหมื่นหกพัน โดยประมาณ skill ที่ใช้ก็มีอยู่ตามนี้วิธีการอัพ skill สำหรับสายสองมือ คลาสแรกที่เป็นเชควอนผมอัพแค่ตัว Running Max เอาไว้ เวลาไปอยู่ใน map ที่มันขี่สัตว์ขี่ไม่ได้ มันก็สามารถช่วยเพิ่มเรื่องการวิ่งไวอะไรยังไงพวกนี้ได้ หรือถ้าคุณไม่สนใจคุณจะไม่ต้องอัพก็ได้ คุณก็จะได้แต้มเพิ่มขึ้น ห้า แต้มในการเอาไปลง skill ต่างๆ แต่ผมมองว่าอัพอัพเอาไว้เถอะ ยังไงแต้มมันเหลืออยู่แล้ว พอมาถึง Soul Linker ก็อัพ Soul Collect พวกนี้จะอัพเต็ม สิบ ทั้งหมดนะ มี Soul Collect Soul Explosion จะเป็นตัว skill damage หลัก Soul Insight Soul Harvest อันเนี้ยที่ผมไม่ได้เปิดใช้เพราะว่ามันใช้ตัว เอส พี Cost ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวจะลองเอาไป test อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เราไม่ใช้มันได้อยู่ หก หมื่นหกพัน ดี พี เอส ถ้าสมมติว่าใช้เดี๋ยวดูว่ามันจะได้ ดี พี เอส เพิ่มขึ้นไหม แต่มันกิน mana ค่อนข้างเยอะเวลา bot ไม่จำเป็นจะต้องใช้ แล้วก็ Passive Skill สอง อันนี้อัพเต็มคาไฮกับไคน่าก็มีอยู่แค่นี้เลยสำหรับคลาสสอง พอมา High Class อัพตัว Soul Revolution เป็น Passive Skill Soul Division อันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ได้ damage เพิ่มเติมขึ้นมาอีก Soul Unity เป็นตัว Passive Skill ไคเซลตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่าเอาไว้ช่วยเหลือในการลง เค วี เอ็ม หรือเวลาโดนบอส โดนมอนตี แล้วมันติดพวก debuff อะไรพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องใช้เพราะว่ามันไม่ใช่ Passive มันเป็น Active Skill พอเวลาคุณกดใช้มันล้าง debuff ก็จริง แต่ผลของสกิลตัวนี้คุณจะไม่สามารถทำการโจมตีได้ แม้ว่ามันจะฟื้นฟู Max เอช พี และช่วยล้าง debuff อะไรให้เราก็ตามแต่ ก็เลยมองว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องใช้ในการเล่น พี วี อี นะ ส่วน พี วี พี ถ้าคุณจะเอาไปลงแล้วใส่เอาไว้เพื่อเอาไว้ช่วยเหลือตัวละครก็ลองดูจังหวะการใช้แล้วกัน สกิลถัดมาเป็น Passive Skill คาอิเตะลงเอาไว้ แล้วสกิลสุดท้ายคายูเป้คาเป้แล้วแต่จะอ่านแล้วกัน เป็นสกิลหนึ่งที่ทำให้ได้ damage เพิ่มขึ้นมาแบบแรงโคตรๆการเซตสกิลก็มีตามนี้ Soul Explosion Soul Harvest ตัว Soul Harvest อย่างที่บอกว่าเวลา bot ผมไม่ได้ใช้ แต่เดี๋ยวจะเอาไปทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าใช้สกิลนี้ ดี พี เอส มันจะเพิ่มขึ้นไหม แล้วก็ Soul Division กับสกิลสุดท้ายคาอูเป้หรือว่าคาเป้อันนี้ยังแค่เลเวลแปดเท่านั้นเองนะ เพราะว่าแต้มสกิลมันมีอยู่เท่านี้ มาทดสอบอีกทีโดยใช้สกิล Soul Harvest จะแรงขึ้นไหม ถ้าดูแค่ตามนี้ก็แรงขึ้นชัดเจน จาก หกหมื่น กว่าแรงขึ้นมา ตัว Soul Harvest ระยะการโจมตีก็ แปด เมตร เป็นระยะกลางใช้ได้อยู่ เวลา bot ถ้าใครคิดว่า bot แล้ว damage มันน้อยเกินไปมันช้าเกินไป คุณจะใช้ Soul Harvest มาช่วยด้วยก็ได้ แต่อย่างที่ผมแจ้งไปว่ามันค่อนข้างจะเปลือง mana ถ้าเวลาคุณ bot แล้วตัวสกิล Soul Explosion มันสามารถครอบคลุม damage กับคลาสสามเนี่ยได้สกิลอีก สอง สกิลมาช่วย แล้วมัน bot ได้ monster มันตายไวก็อาจจะไม่ต้องใช้นะตัว Soul Harvest แต่ผลก็ค่อนข้างชัดเจนแหละว่าพอใช้แล้ว ดี พี เอส มันเพิ่มขึ้นเนี่ยจาก หกหมื่น กว่าขึ้นมาเป็น แปดหมื่น กว่า เอาเป็นตัว Soul Linker โดยสรุปใครที่อยากจะเล่นเป็นสาย damage อาวุธ สอง มือ ผมมองว่า damage ไม่ได้ขี้เหร่เลย โดยเฉพาะถ้าคุณได้พวก rune ที่เป็น rune M Damage Bonus ต้นเกมมานะ มันก็จะสามารถทำให้คุณเล่นได้สบายขึ้น ดี พี เอส คุณไม่กระจอกแน่ๆ ยิ่งถ้าทำของทำอะไรถึงถึง ดี พี เอส ในช่วงแรกขึ้นไปหลักแสนได้ง่ายๆ ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ส่วนใครที่จะเอาไปเล่นเป็นสาย support ลง พี วี พี อาวุธมือเดียวคาทาโร่อันนั้นอาจจะต้องลองดู เพราะว่า ดี พี เอส สายมือเดียวผมมองว่ามันแค่พอ bot ได้ มันไม่สามารถสร้าง damage อะไรยังไงได้ ส่วนพวกสกิล support ทั้งหลายแหละ มันจะได้ผลใน พี วี พี มากน้อยขนาดไหน จะช่วยทีมได้จนเป็นที่น่าสนใจ สามารถเอามาทดแทนอาชีพ Sage อาชีพ Bard Dance ได้ไหม ต้องลองไปศึกษาประมาณนี้